มีความลับหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลายคนอยากมีชีวิตใหม่อยากออกไปจากลูปเดิมๆของชีวิต แต่มันทำไม่ได้สักทีมันติดตรงไหน วันนี้ Morning Talk กับtheohmครับ ก่อนพูดคุยเรื่องนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ ที่ปุ่ม Showcase นะฮะหรือว่าเป็นคลิปปักหมุดหรือใต้รูปโปรไฟล์ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนและติดตามครับ Morning Talk กับtheohmนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนพูดคุยกันว่า พยายามที่จะปฏิบัติตนนะครับ พยายาม manifest สิ่งใหม่ๆ ให้เข้ามาในชีวิต ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ หลายคนบอกว่ามันวนลูปอยู่กับเดิมๆมากเลย มันเกิดเพราะอะไรมันขาดตรงไหนทำไมมันไม่สมดุลมันไม่สมบูรณ์สักทีครูรู้ท่านเนี่ยอธิบายเรื่องนี้ไว้นะครับวันนี้ผมนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านด้วยนะสิ่งหนึ่งนะครับที่ครูรู้บอกว่าที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ยมันคือการที่เราไม่ยอมรับความจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือวันนี้แม้ว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่พยายามที่จะมีทัศนคติเชิงบวก พยายามที่จะ manifest ในสิ่งที่ดี บางคนเนี่ยทำ meditation นะบางทำสมาธิมีคลื่นพลังงานดีๆ แต่ทำไมมันไม่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันมีบางสิ่งบางเรื่องบางราวที่คุณไม่ยอมรับมันโดยดุษฎีคำว่าโดยดุษฎีนี่สำคัญนะคำว่าโดยดุษฎีคือคุณคุณแค่ยอมรับมันผิวเผินนะ แล้วคุณไม่ไม่พยายามที่จะเข้าไปไปวิเคราะห์มันแล้วก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงกับในชีวิตคุณโดยเฉพาะเรื่องของความทุกข์นะความทุกข์ที่เกิดกับคุณ ความทุกข์ความขัดสนแต่ความแค้นแค้นหรือความวิตกความกังวลที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณบอกว่าฉันปล่อยวางได้ฉันปล่อยวางได้ แต่แท้ที่จริงคุณไม่ปล่อยวางจริง เพราะคุณไม่พยายามที่จะเข้าไปทำความเข้าใจมัน ถ้าคุณเข้าใจมันนะครับ คุณจะเข้าใจโดยดุษฎีถึงวิธีของมัน คุณคุณเข้าใจปัญหามันอย่างถ่องแท้เลย แล้วคุณก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้ว ถึงแม้ตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหา แต่คุณบอกว่าใช่ ฉันกำลังประสบปัญหานี้อยู่ และคุณก็เข้าใจมันว่าที่มันเกิดเพราะอะไร และคุณก็ยอมรับมัน ใช่แล้ว ตอนนี้ยอมรับมัน และฉันก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่ดีขึ้น คือยอมรับมัน แต่บางคนพอมีปัญหาเข้าไปในชีวิต คือรู้ว่ามีปัญหา แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปในปัญหา แล้วยอมรับมันโดยดุษฎี แล้วคุณรู้บอกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจ แล้วคุณไม่ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ ต่อให้คุณมีเฟซยังไง คุณอยากมีชีวิตแบบไหน เรื่องราวดีๆในชีวิตคุณก็จะไม่เกิด แล้วเราเดียเราอาจจะต้องกลับไปมองตัวเองนะทุกคน แต่เรากลับไปดูซิว่าเรื่องอะไรบ้างที่ที่เราไม่ยอมรับมันจริงๆ
เออจริง
ตอนนี้มันเกิดเรื่องปัญหาความรัก แล้วคุณก็ปล่อยผ่าน ตอนนี้ปัญหาในครอบครัว ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาการเงิน ปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เรากลับไปทบทวนดูก่อนว่าอะไรบ้างที่คุณไม่เข้าใจมันจริงๆนะพอคุณเจอปัญหาแล้วนะครับ ให้คุณเข้าไป แล้วทำความเข้าใจกับมัน และยอมรับมันโดยดุษฎี ผู้รู้บอกว่าพอคุณยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แล้วมันจะมีสิ่งเข้ามาทดแทนในชีวิตคุณอย่างแน่นอน เออ นะ หลายคนบอกว่าอยากมีชีวิตใหม่ แต่ไม่เคยสักที เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเหนี่ยวรั้งคุณอยู่ วันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับกลับไปวิเคราะห์ตัวเองนะครับ ลองดูสิครับว่ามันมีอะไรบ้างที่คุณไม่ยอมรับความจริง อะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ แล้วตอนนี้คุณปฏิเสธมัน คุณคุณเหมือนคุณจะวางใจกับมัน คุณเหมือนจะเข้าใจกับมัน แต่คุณไม่เข้าใจมันจริงๆอะเออยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น วันนี้คุณมีความรู้สึกว่า คุณรู้สึกแย่กับการขัดสนของคุณมากเลย ทุกวันนี้คุณยังยังแย่อยู่ รู้สึกแย่อยู่ รู้สึกแย่ แต่คุณบอกว่าเออใช่ฉันยอมรับ แต่คุณไม่คุณไม่ได้เข้าใจโดยดุษฎี เข้าใจดุษฎีใช่ตอนทุกอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วจะโอเค ฉันเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว และฉันก็ไม่ได้มีความวิตกหรือความทุกข์กับมันแล้ว ปล่อยผ่านได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือมันจะก้าวข้ามไปในลูปใหม่อย่างแน่นอน ผู้รู้บอกว่าอย่างไรก็ตามครับ ถ้าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วคุณปล่อยผ่านได้ แล้วคุณเข้าใจมันโดยดุษฎีได้ คุณจะมีเรื่องใหม่ ๆ เกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่นอน ฝากการบ้านทุกคนเลยฮะ ไปสำรวจดูสิครับว่าอะไรบ้างที่คุณไม่ได้ปล่อยผ่าน หรือคุณไม่ได้เข้าใจมันอย่างแท้จริง เรื่องราวดีๆที่ theohm ครับ